สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาบอกวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ สูตรนี้อร่อยน้ำซุปกลมกล่อมมากเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ ปุ้ยซื้อมาสองห่อนะคะ ห่อละสิบบาท ข้างในนะคะก็จะมีเป็นเป็นแบบนี้นะคะ จะมีข่าแห้ง มีเป็นก๋วยกั๊กนะคะ อันนี้คือเม็ดผักชี
หอมหอมเนี่ยหอมหอม
แล้วก็จะมีเครื่องพะโล้
หอมอะไร
ใส่ซองเล็กๆมาแบบนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมดสองซอง เดี๋ยวปุ้ยจะขึ้นรูปให้นะคะว่า
ไม่กิน
หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะคะ ปุ้ยจะนำเครื่อง อันนี้นะคะ ไปคั่วให้หอมก่อน แล้วเราเราจะมาห่อด้วยผ้าขาวบางอันนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาตกลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็เวลาเราตักก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันนี้ก็จะได้ไม่ติดลงไปด้วยนะคะ เวลาเราตักน้ำใส่ กับเส้นนะคะโอเค
ว้าว
เดี๋ยวเรามาคั่วกันเลยค่ะ
ของเบทาโกด้วย
เดี๋ยวเราจะมาคั่วกันเลยนะคะ กระทะผ่านศึกสงครามมาเยอะมากนะคะ รุ่นนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เกลี่ยไฟนะคะ แล้วก็คั่วให้หอมค่ะ
กระทะสวนยายทำลาย
<laughs> กระทะกระทะรุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวหมูกินกันที่บ้านยายนะคะ ก็เลยใช้กระทะยาย
ได้นะใช้กระทะ
แล้วคั่วจนกว่าจะหอมนะคะ คั่วมาสักพักจนหอมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อผ้าขาวบางกันเลยนะคะ เดี๋ยวพักเขาให้เย็นก่อน แล้วก็ มาห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็จะนำไปใส่ในหม้อน้ำซุปของเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเครื่องเทศที่เราคั่วเมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไป ในผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะมัดแล้วก็ไปใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อ ที่เวลาเราตักเนี่ย พวกเนี้ยเขาจะได้ไม่ติดลงไปในน้ำก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ เราก็ใส่เป็นอันนี้คือเม็ดผักชีนะคะ ที่เขามีมาอยู่ในถุงอยู่แล้ว ก็เอาใส่ รวมกันเลยค่ะ แล้วก็ มัดนะคะ
ย่างเลย
ก็มัด
ก็ไปลองดม
มัดไม่ให้เขาหลุดออกมาได้นะคะ
มันเหมือน อ่ะจะปิ้งหรือจะทอด ปิ้งอะไร
เหมือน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 
น้ำมันเยอะไขมัน
โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปใส่หม้อต้มกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือใบเตยนะคะ ปุ้ยจะไปใส่ในหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ปุ้ยใช้ประมาณ ห้าหก ใบนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของก๋วยเตี๋ยวเราค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในหม้อต้มน้ำเดือดของเราเลยนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะปุ้ยก็จะใส่ใบเตยลงไปอย่างนี้ ใส่ใบเตยลงไปนะคะแล้วก็ใส่เครื่อง ก๋วยเตี๋ยวที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะลงไป อันนี้ก็คือกระดูกนะคะก็จะมีเล้งนะคะแล้วก็เป็นข้อกระดูกแบบนี้นะคะปุ้ยซื้อหมูมาหนึ่งกิโลนะคะเขาแถมมาให้นะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในหม้อน้ำซุปกันเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้มจนกว่า น้ำเขาจะเดือดนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นรากผักชีนะคะใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะปุ้ยจะใส่ประมาณสามรากแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เกลือป่นนะคะประมาณสองช้อนแกงค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะนะคะประมาณสองช้อนนะคะอันนี้คือเกลือป่นใส่ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ไม่ต้องสั่งนะคะรีบเลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะอันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
กำลังอร่อยอะ
อันนี้คือซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะซอสปรุงรส สองร้อยกรัมนะคะ นี่น้ำมันหอยนะคะประมาณสองร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ อันนี้คือน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะยี่ห้อฟ้าไทยเขาไว้ใส่สำหรับน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือว่าน้ำตกก็ได้นะคะคือยี่ห้อนี้ปุ้ยกินแล้วอร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะต่อน้ำหม้อเบอร์สามสิบสองนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำ น้ำปรุงรสก๋วยเตี๋ยวสูตรเข้มข้นนะคะใส่สองร้อยกรัมค่ะ อันนี้คือเนื้อหมูส่วนสะโพกนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะนำเป็นหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะ นำลงไปตุ๋นในน้ำก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะจะตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็ให้เนื้อหมูเนี่ย เขายุ่ยดีนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่กันเลยค่ะ เราก็จะใส่ เนื้อสะโพกที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะหนึ่งกิโลกรัมจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะให้เนื้อเขาเปื่อยนะคะแล้วก็ให้น้ำซุปกลมกล่อมค่ะ
เดี๋ยวลองยำสักจะสักจาน
อันนี้คือเครื่องพะโล้นะคะที่ เป็นผงพะโล้นะคะที่ใส่มากับ เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยสองซอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นต่อไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าหมูเปื่อยหมูเปื่อยหรือยังนะคะ หมูไม่ได้ป่วยนะคะ หมูเปื่อยหรือยัง นี่คือกระเทียมที่แกะเปลือกแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นกระเทียมใหญ่นะคะ เวลาปอกก็ปอกง่ายนะคะ เวลาตำก็ตำสะดวกดีค่ะ เดี๋ยวเราจะนำลงไปตำเลยนะคะ ใส่กล้อง ตำให้ละเอียดนะคะ ตำละเอียดพอประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเจียวกันค่ะ
ประกันในลีลาเด้อ
ขั้นตอนนี้เราจะมาเกียว เกียว <laughs> ขั้นตอนนี้เราจะมาเจียวกากหมูนะคะ แล้วพอกากหมูได้ที่แล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ
จุกข้าวเหนียว
น้าใส่เกลือลงไปหน่อยไหม จะได้ไม่กระเด็น
อืม ไหนละเกลือเกลือช่วยช่วยได้ใช่ไหม
ใส่ไปนิดนึงหยิบมือนึง เพื่อความสบายใจ
หน้าใครหน้ามันเลยนะ
<laughs> มันกระเด็นอยู่แล้วล่ะ มันมีหนังหมูติดอยู่ด้วย
เฮ้ยถังนี่ร้านนึงวะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขากระเด็นนะคะ
คือเราก็คนเด็ก อืมประมาณนั้นนะเอาราคาก็ประมาณนั้นนะสี่ห้าพัน
พอเราเจียวหมูจนกรอบได้ที่แบบนี้นะคะ ตอนนี้น้ำมันเจียวหมูหอมมากเลยนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ลงไปเจียวพร้อมกันเลยค่ะ ต้องเจียวด้วยไฟอ่อนนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวเขาไหม้ เราไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากระเทียมจะเหลือง พอเจียวจน เหลืองได้ที่ประมาณนี้นะคะ ก็
หอมก๋วยเตี๋ยวน้ำมันมันยังร้อนอยู่มันต้องมาเจียวอีก
ยก ยกกระทะขึ้นจากเตาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ในระหว่างที่เรายกกระทะออกจากเตานะคะ ก็ให้หมั่นคนเพื่อคลายความร้อนไปเรื่อยๆนะคะ อืม เหลืองกำลังดีเลยนะคะ เหลืองทองน่ากินมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ พอน้ำซุปได้ที่แล้วนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะใส่
ขอจานใบนึงดินี่
ลูกชิ้นหมูลงไปเลยนะคะ เทลงไปหมดถุงเลยค่ะ เทลงไปหมดถุงเลย
พี่เอาถ้วยมาใบนึงก็ได้
ลูกชิ้นหมูนี่ปุ้ยใช้เป็นลูกชิ้นอย่างดีนะคะ ผสมแป้งน้อยมากค่ะจะได้อร่อยนะคะ
ค่อยๆสิคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นกะหล่ำปลีกับผักคะน้าลวกนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ปุ้ยใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ ปุ้ยลวกทีละเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำทานหลายคนค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่หมูตุ๋นที่เราตุ๋นลงไปเลยนะคะ แล้วก็หอมผักชีค่ะ กระเทียมเจียว จากนั้นนะคะก็ตักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องเทศมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ